วันนี้เอวาจะมารีวิวขนมและผลิตภัณฑ์ของ Youtuber ในประเทศไทยค่ะ มาดูกันว่าผลิตภัณฑ์และขนมของแต่ละคนจะมีอะไรกันบ้าง อยากบอกเลยนะคะ พี่เนทเคยบอกกับเอวาว่าวันนี้พี่เนทดีใจมากๆ ที่เห็น Youtuber ทุกคนเริ่มเป็นนักธุรกิจมีธุรกิจของตัวเอง เราไม่ได้เป็นเด็กเกรียนเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่เราก็พัฒนาและเป็นนักธุรกิจแล้วค่ะทุกคนในปีนี้ดีใจกับพี่ๆน้องๆ Youtuber ทุกคนเลยค่ะ พี่เนทพูดเสมอว่า เวลาน้ำขึ้นเรือทุกลำก็สามารถที่จะขึ้นได้พร้อมกัน พี่เนทเชื่อว่าการที่ Youtuber ทุกคนมีบริษัทและผลิตภัณฑ์ตัวเองแบบนี้ มันจะยิ่งยกวงการ Youtuber ของพวกเราให้ยิ่งใหญ่ขึ้นค่ะ อย่าลืมทุกคนอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของ Youtuber ที่ทุกคนชื่นชอบด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย ก่อนดูคลิปอย่าลืมให้กำลังใจเอวาด้วยการกด subscribe เฮ้ กด subscribe เฮ้ กด subscribe เฮ้ ถูกแล้ว และกดติดตามเอวาได้ในทุกช่องทางอื่นๆด้วยนะคะ I love you big much วันนี้นะคะเอวาและพี่เนทจะมารีวิวผลิตภัณฑ์จาก Youtuber ไทยค่ะ บอกเลยว่า Youtuber เราของเราทุกคนนะคะ ในประเทศไทยอ่ะเดี๋ยวนี้เก่งกันมากเลยนะ ทุกคนเริ่มจะมีผลิตภัณฑ์ตัวเองมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ อย่างเช่นเห็นไหมพี่เนทก็มีไมสแน็คแล้ว เอวาก็มีแล้วครีมเนวา แล้ววันนี้นะคะเราก็อยากที่จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ของ Youtuber ท่านอื่นด้วยค่ะว่ามีอะไรกันค่ะว่าอย่างแรกที่เรามีก็คือจากโอป้าอาจุมม่าค่ะ
มี My Minute Peach Eat Lag แป้งปีแจ็คแปปโฮทีมิไทม์
จิมมี่ไทม์
โอจูนเอวา
อูจุนเอวา คิวเทโอป้า โอป้าจุมม่านะคะ แล้วก็มี SPD แล้วก็อุงเอิงค่ะ
มาเรามาลุย
เราจะมาเริ่มกันนะคะ อันนี้นะคะไม่ได้เป็นของกินนะคะ แต่เป็นเสื้อจากพี่แจ็คแปปโฮนั่นเอ
เออ เอามาให้ใส่เลยครับ
ง
สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกง
นี่หนูซื้อไซส์ L เลยนะ เหมาะกับ daddy ด้วย ก็คือไม่ว่าหนูจะใส่หรือพี่เนทจะใส่ก็ได้เหมือนกัน นี่เป็นที่แจ็คนะคะ เขียนว่าสวัสดีครับผมแจ็คแปปโฮเท่มาก
มันไม่ใช่แจ็คแปปโฮมันคือแจ็คแมคโค
แจ็คแมคโค นั่นแหละสวัสดีครับผมพี่แจ็คแมคโค
นึกว่าพูดชื่อถูก
แล้วคือดูเราสามารถใส่ได้หนูว่าชอบมากเพราะหนูได้ลองจับแล้วนะคะ ทุกคนผ้าคือดีมากนะคะ เหมาะกับการใส่ออกกำลังกายด้วยนะ เอ้ยแต่นี่จะถอดใส่เลยเหรอ โอ้ เดี๋ยวรอดูค่ะพี่เนทจะเป็นนายแบบให้เราแล้วลองดูวันนี้ว่า
เนี่ย
พอพี่เนทใส่แล้วจะเป็นยังไง
เอ
เอ้
อ
ยเฮ้ยก็เท่นะแต่ดีพอใส่อะ
อาจจะเล็กไปนิดนึงอาจจะเล็กไปนิดนึงสำหรับ
แล้วพี่เนทอะพี่เนทจะชอบใส่เสื้อที่เป็นผ้านี้มากๆนะคะ เพราะว่าผ้านี้เป็นแบบผ้าที่เหมาะกับออกกำลังกายด้วย เพราะเป็นผ้าที่หนูก็ชอบใส่ผ้าแบบนี้ด้วยนะคะ เพราะมันลื่นแล้วก็ไม่คัน แล้วก็ถ้าเราออกกำลังกายเนี่ย มันก็จะไม่ซับเหงื่อของเราด้วยนะทำให้แบบตัวไม่เหม็นอะไรแบบนี้นะคะ
ดีเลยครับแจ็คแมคโค
โอเคเราไปดูอันต่อไปกันเลยนะคะ
นี่คอนี่เลยเยลลี่ของโอจูน
จะ
ใช่ครับนี่คือเจลลี่ของผมไฮโยเจลลี่
บอกว่าอันเนี้ยพี่อู๋จุนเคยเอามาให้พวกเราชิมแล้วในวัน Idol League 1 นะคะ ได้ชิมแล้วแล้วหนูบอกเลยว่ารสชาติทุกคนมันอร่อยจริงๆนะ อันเนี้ยไม่ได้อวย
นี่มาดูมาดูมาดูโอ้โห
มันอร่อยกว่าหลายยี่ห้อที่หนูเคยกินอะ
เอ้ยลองชิมเลย
มีรสโปรดของเอวานนะคะ คือรสโคลา
คอสีชมพู
อร่อย
หวาน หวาน
มันหนึบๆนะคะแล้วก็ มันจะมีความแบบ เปรี้ยวด้วยคือมีหวานตัดกับเปรี้ยวก็เลยไม่เลี่ยนด้วยนะคะ
ชอบ อันนี้ชอบจริงๆเลย
อันนี้กินเพลินได้ทั้งวัน
เท่าที่ดูทั้งหมดมี3รสชาติ
ก็คือมีรสโคลาบลูเบอรี่องุ่นเขียว แล้วอันต่อไปที่เราจะมาลองนะคะนั่นก็คือของโอปาจุมานั่นเอง
โอ้ ย
โอปป้าแอนอาจุม่ามีบอล
ขนมชีสบอลกรุบกรอบสุดฟิน
ตอนนี้นะคะจะบอกว่าโอป้าอาจุมม่าพี่สาวพี่ชายที่น่ารักของเอวานะคะทำผลิตภัณฑ์เยอะมากๆนะไม่ได้มีแค่นี้นะแต่ยังมีน้ำดื่มด้วยที่ผสมโปรตีนคือมีเยอะมากๆนะคะแต่เราจะมาลองชิมอันนี้ก่อนอันนี้เขาเรียกกันว่าโอป้าอาจุมม่ามีบอ
มีบอล
ล เราจะชิมรสนี้เดี๋ยวนี้ชิมรสนี้นะ
ได้ลองดูคนละรสเลย
โอเคเราจะชิมรสนี้นะคะเป็นรส truffle and cheese
เป็นยังไงบ้าง
คืออันนี้อร่อยมาก
อร่อยทรัฟเฟิล
อันนี้กรอบมากนะคะแล้วก็พอดีคำแล้วมันมีความรู้สึกแบบ truffle แล้วก็ชีสแล้วมันมีความหวานคือกลิ่นคือ truffle เลยนะ
โอ้ยดีมากเลย โอ้อันนี้รสชาติมะเขือเทศเฮ้ย
แต่ดิชอบมะเขือเทศไง
เฮ้ยนี่อร่อยเลยใช่
อร่อยไหม รสชาติดีอะกลมกล่อมแล้วมันแปลกใหม่ดีไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะขนมที่เป็นแบบ
เฮ้ย
ลูกกลมๆแล้วก็เป็นรสทรัฟเฟิลชีสอันนี้แนะนำให้ลองอันนี้อร่อยจริงๆใช่เลยเลยคิวเจโอปะกับร้านสเต็กซู
คิวเทอบ
อันนี้นะคะเป็นรส garlic นะคะ
มี garlic มีเผ็ดแล้วก็มีอันนี้ช็อกโกแลตใช่ไหมครับ
กลิ่นหอมมากแต่อันนี้รสโปรดหนู อันนี้รสโปรดหนูนี่นะคะคือไก่ทอด
ช็อกโกแลตด้วย
Black Hole Chicken นะคะแล้วเอวาชอบมากเพราะว่าเขาบอกนะว่ามันเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านที่ที่อื่นไม่เหมือน
เฮ้ย เฮ้ย
แต่อันนี้คือเมนูฮิตของเขาเลยนะที่ทำให้หลายคนอยากไปลองคือความแปลกนะ อร่อยมาก
ก็เรากินอาหารอื่นที่เหลือ
ฟินมากเลยอ่ะทุกคน
เรามา กิน เรามาลองอย่างอื่นที่ไม่ใช่อาหารได้ไหมเอาเริ่มกับอันนี้หนูอธิบายแบบอันนี้อะไรยังไงอันนี้โคตรเท่เลยครับ
<laughs> อยากกินอีก อันนี้นะคะคือครีมเนวานะคะของเอวาเอง คนอาจจะถามทำไมถึงชื่อว่าเนวานะคะ ชื่อเนวามาจากเนทและเอวาเป็นชื่อที่ด้อมแฟนคลับของเราคิดให้ แล้วหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่น่ารักเพราะหนูก็รู้สึกว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอวาได้ทำตอนที่รู้จักพี่เนทแล้วก็อยากให้มันสื่อว่าแบบครีมที่เอวาทำมาเอวาก็ใช้ความสำคัญไม่น้อยกว่าความสัมพันธ์เหมือนกัน
คือ บอกเลยอันนี้มาเป็นปีเลยเอว่าทดสอบน่าจะประมาณ100 กว่าสูตรเลยเฮ้ยทดสอบทดสอบทดสอบ
ใช่ตั้งแต่สมมติพนักงานก่อนหน้านี้มี10คนก่อนนี้ตอนนี้10คนนั้นออกไปหมดแล้ว
คือทดสอบมาโคตรเยอะเลย
<laughs> จริงๆ
และในที่สุดกำลังจะเปิดใครเร็วๆนี้ครับใครที่อยาก pre-order ดูรายละเอียดใต้คลิปสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับเร็วๆนี้
แล้วนี่นะคะที่เป็นดอกทานตะวันเพราะคือตัวแทนของเอวาเอวาชอบดอกทานตะวันอยู่แล้วเพราะเป็นดอกไม้ที่ไม่เคยหันหน้าออกจากพระอาทิตย์เพราะว่าเหมือนเอวาที่หันหน้าสู่ความฝันเสมอแล้วก็นี่เป็นสีม่วงกับเหลืองนะคะเพราะสีม่วงคือสีโปรดของพี่เนทแล้วสีเหลืองก็คือสีดอกทานตะวันครีมนี้ดีมากๆเอาขายของแป๊บนึงแล้วกันขายให้คนอื่นเยอะ
เออ
<laughs> อันนี้เอวาไม่ได้ขายของแต่พูดได้เลยว่าเอวาพูดตรงๆเพราะว่ามันคือขายของแหละแต่มันคือขายของที่ไม่ได้บิดเบือนความจริงนะคะครีมเนวานะคะช่วยรักษาสิว
อืม
สิวอุดตันสิวผดใช้แล้วนะคะไม่เป็นผิวอุดตันแน่นอนเพราะ non comedogenic นะคะก็คือผิวไม่อุดตันนะคะแล้วก็ช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นลดรอยแดงแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นก็คือผิวหน้าเราอ่ะมันสำคัญมากๆว่าถ้าเราผิวอยากแข็งแรงอ่ะป้อมปราการผิวเราต้องแข็งแรงหมายความว่าความเรียกว่านะความชื้นของหน้าเราถ้ามันแห้งเกินไปมันเท่ากับว่าป้อมปราการผิวเรานะคะเสียเหมือนเวลาที่เราอยู่ในปราสาทแล้วเหมือนแบบมีคนจะมาบุกเข้ามาในปราสาทของเราอะแต่ว่าเรามีทหารไม่มากพอที่จะกันก็คือพวกแบคทีเรียต่างๆอะไรเงี้ยถ้ามันขาดความชุ่มชื้นของหน้านะคะผิวเราก็จะอ่อนแอเพราะฉะนั้นอันนี้คือดูแลแบบครบวงจรเลยหนูอยากให้เป็นครีมที่แบบ
อืม
one stop service เลยก็คือเหมือนมีอันเดียวทุกอย่างไม่ต้องใช้เซรั่มมันอื่นไม่ต้องใช้อะไรเลยคือใช้แค่เนวาเพราะฉะนั้นเอวาลองใช้แล้วนะคะแล้วก็ลองให้ทีมงานผู้หญิงในออฟฟิศใช้ด้วยหลายคนก็ชอบพี่เนทก็ใช้อยู่ตอนนี้เช้าเย็นเลยหน้าดีแบบนี้นะคะและนี่ก็หน้าสดเหมือนกันเชิญให้ดูได้เลยว่าหน้าสดจริงๆแล้วอันต่อไปนะคะถัดจากครีมเนวาของพวกเราเองนะคะอันต่อไปที่เอวาจะมารีวิวก็คือนี่
ต้องไปโกนหนวด
ทิมมี่ Gummy Blush นะคะของพี่ทับทิมนะคะตอนนี้เขามีแพ็กเกจใหม่แล้วนะคะแต่ตอนที่เอวาซื้อยังเป็นแพ็กเกจเก่าอยู่นี่นะคะให้ดูแพ็กเกจน่ารักมากเป็นแบบเชอรี่เชอรี่นะคะเขาบอกว่าที่หนูไปอ่านมาที่หนูไปฟังมาพี่ทับทิมบอกว่าเขาอยากได้ blush ที่ต่างจากทุกที่นะคะนี่ดูเนื้อสัมผัสมันนะทุกคนมันเป็นเหมือนเจลลี่จริงๆดูเนี่ยดึงดึงดึงแบบนี้เลย
ฮะ
แล้วก็ทาที่แก้มได้เลย
อ๋อ
เห็นไหม
ก็อันนี้ไม่ได้กินเอออันนี้ไม่กินถูกไหม
เฮ้ยแล้วกลิ่นหอมมากอ่ะ ใช่กินดิกิน
อืม
แล้วให้ปริมาณเยอะด้วยนะพี่ทับทิมให้ค่อนข้างเยอะมากนะคะบอกเลยว่า
โอ้
ใช้ได้นานมากๆนะเพราะเราใช้เพียงแค่นิดเดียววิธีใช้นะคะก็คือใช้แล้วก็แต้มไปที่หน้าหนูจะลอง daddy ทำให้หนูหน่อย <laughs> นี่ให้ daddy ใช้ผู้ชายก็สามารถทำให้ได้เห็นไหม
อันนี้ใช่ไหม
ใช่อีกฝั่งหนึ่งด้วยมันจะเท่ากัน
น่าจะต้องเอานิ้วมามันนึกอะไร
ใช่นิ้วมาเกี่ยประเทศไทยเนาะอากาศร้อนใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยไม่มันเลยใช้แล้ว matte ไปบนผิวเลยเป็นเหมือนแบบหนึ่งของผิวเราเลยนะเฮ้ยอันนี้หนูชอบแล้วกลิ่นหอมมากอะอยากกิน
อย่านะ
อยากกิน
อยากกินเหรอ
ทุกคนมันหอมมาก
มากินของอร่อยอร่อยดินี่
อ้าวอันนี้เจ้าของแบรนด์มาเองนะคะ CEO มาเองขายเองเลยค่ะ CEO
เปิดตัว My Snack ขนมไม้เม็ดเน็ตมันฝรั่งทอดที่โคตรอร่อยมาพร้อมสองรสชาติ อร่อยไม่ต้องพูดเยอะแค่นั้นเลยครับ
ให้ลองเองเราจะได้รู้ว่าอร่อยจริงไหมหนูขอกินเถอะขอร้อง
ดี โคตรอร่อย เออ
อันนี้หลายคนก็รู้แล้วอันนี้คือรสโปรดของเอวานะคะเพราะว่าทั้งสองสูตรนี้เอวาและพี่เนยคิดสูตรเองเลยแล้วเราก็ลองชิมหลายครั้งมากๆกว่าจะได้สูตรนี้นะ
สองรสชาติ แล้วรสชาติใหม่กำลังจะมาเร็วๆนี้และกำลังจะเข้าเซเว่นทั่วประเทศเร็วๆนี้ด้วยครับ
น้ำตาลนะคะ เพียงแค่1 กรัมเท่านั้นนะคะ แล้วต่อซองหนึ่งประมาณ 200 แคลคือน้อยมากๆ คนที่รักสุขภาพออกกำลังกายก็กินได้
อ๋อ
ดูฟังเสียงความกรอบ ASMR อร่อยมาก
ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องอวยสินค้าตัวเองมันอร่อยใครที่เคยกินไปแล้วรู้แล้วแค่นั้นแหละพอเอานี้ไหม
ใช่
ของพี่ทีแรก
ของพี่พีช
อย่าลืมนะครับลำไส้ดีเริ่มที่เบฟิต้ามีทั้งโพและพีขับถ่ายดีไม่มีพุงครับผม
อันนี้คือโปรไบโอติกกับพรีไบโอติกก็มันจะทำให้แบคทีเรียในท้องแบบแข็งแรงดีเลยครับจะทำให้เราย่อยอาหารแล้วก็เผาผลาญดีเพราะว่าลำไส้ต้องมีแบคทีเรียเยอะมากไม่งั้นเราจะย่อยอาหารไม่ได้และถ้าแบคทีเรียน้อยไปเราไม่แข็งแรงเราก็จะย่อยไม่ดีหรือเราจะแบบมีไขมันเยอะมากในร่างกาย
ใช่เพราะว่า แล้วคืออะไรเดี๋ยวรู้ปะ
ไม่รู้
พรีไบโอติกโปรไบโอติกอ่ะมันคืออาหารของแบคทีเรียอีกทีไง
เออนี่แหละ
เพราะฉะนั้นแบคทีเรียกินพวกนี้นะคะ
Cheers
จริงของหนูเป็นรสบลูเบอรี่นะคะ no sugar added ไม่มีน้ำตาลด้วยอ่ะ
โอ้ ของเนทเป็นสตรอเบอรี่
เฮ้ย
อืม
เหมือนกินขนมอะ
อืมอืม
อร่อยมาก
อร่อย อร่อยเลย
จริงๆ อันนี้ต้องบอกกันว่าเอวาได้ลองใช้แล้ว วันที่ถ่ายคลิปสงกรานต์นะคะ เป็นของพี่ยุงเอิงกับพี่ไปร SPD นะคะสองอันนี้
กันแดดออซัมกันแดด all in one มี SPF 50 PA บวกบวก
แพ็กเกจสวยมากเฮ้ยนี่แพ็กเกจเขาเปลี่ยนนะ หนูรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ที่หนูลองหมายถึงหนูลองก่อนที่เขาจะออกขายมันไม่ได้เป็นแบบนี้ นี่นะคะ
เออ
อู้ เนื้อครีมนะคะ เหลวมากๆนะคะ แล้วก็พอใช้แล้วอ่ะ เนื้อหอมดูดิ
โอ้หอม
หอมนะแล้วก็เห็นไหมทุกคนดูซึมเข้าเร็วมากๆนะคะ
โอ้หอม
แล้วก็ tone up ผิวเราให้ดู bright ขึ้นนะคะ ใช้แล้วผิวจะดูกระจ่างใสขึ้น แล้วก็กันแดดทั้งวัน แล้วที่หนูชอบคือมันไม่เหนอะหนะเลย แล้วก็ซึมเร็ว ไม่เป็นคราบขาวๆด้วย เพราะบางทีอ่ะผู้หญิงเราแบบใช้อะไรที่เป็น tone up อ่ะ พอเรานั่งแล้วมันจะทำให้ติดกระโปรงบ้าง ติดที่นั่งบ้างนะคะ แต่อันนี้ไม่เป็น <laughs> โอ
ลองดูอันนี้ กิน gummy กินเป็นเยลลี่อีกอันหนึ่งดูลองก่อน
้ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่เขาทำนะคะ
ตรงน้ำมันเข้มข้นไงมันอร่อย
คืออะไร อันนี้คือพรีไบโอติกเหมือนกัน
พรีไบโอติกโปรไบโอติกใช่มันช่วยปรับความสมดุลลำไส้
อันนี้ก็เหมือนกันนะคะพรีไบโอติกโปรไบโอติก อร่อย
อืม
แพ็กเกจเขาสวยจังอะแล้วอันนี้มีแคลอรี่น้อยมากนะคะ ต่อ1ซองเพียงแค่ 25 แคลอรี่เท่านั้น ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันด้วย สุดยอดเลย ช่วยลดน้ำหนักทำให้ slim up เร็วขึ้นนะคะ เหมาะกับคนที่ออกกำลังกายหรือดูแลรูปร่างนั่นเองเฮ้ยอันนี้รสชาติดีด้วย
นี่ต่อไปเว้
ของแบงค์ปี้
นี่ของแบงค์ปี้เลยครับ
เวย์อิน เวย์เทพ plant-based protein
ชอบตัวละครข้างหน้ามีมาสคอตนี่เลยครับแต่ไม่ใช่แค่เวย์อย่างเดียวก็คือมีโอ๊ตด้วยนะครับแถมฟรีข้าวโอ๊ต
ใช่หนูชอบเพราะว่าเราสามารถ เทอันนี้ใช่ไหมคะผสมกับน้ำเนาะแล้วก็กินโอ๊ตไปด้วยได้ซึ่งโอ๊ตก็มีใยอาหารดีๆอยู่แล้วแล้วนอกจากนี้นะอันนี้มีคอลลาเจนแล้วก็มี BCAA ที่ช่วยบำรุงเซลล์สมองด้วยเหมาะกับคนที่ทำงานหนักอย่างพวกเรานะคะแล้วก็มีคอลลาเจน type 2 ที่ดูแลผิวพรรณด้วยให้ผิวแบบอ่อนเยาว์นะคะคนทำงานหนักอย่างเราคือต้องกินจริงๆแล้วก็มี bird nest ด้วยนะคะหรือรังนกนะคะแล้วบอกเลยว่าเขาบอกเขาใช้แบบทุกอย่างคือคุณภาพของดีมากๆเลยนะ
เออดีเลย
แล้วมีโปรตีนถึง 24 กรัมกินแทนข้าวได้เลยแล้วแคลเพียงแค่130แคลเท่านั้น
เออ 24 ก็ดีนะ นี่เอ๊ะให้เข้าไป
อู้ดูดีมากอะอย่างที่บอกอะหนูเคยกินหลายแบบพี่เนยก็เคยกินหลายแบบเวบางเจ้ามันจะรสชาติไม่อร่อยนะคะแต่ว่าอันนี้รสชาติดีด้วยกินง่ายด้วย อันนี้เหมาะมากๆเลยกับคนที่ลดน้ำหนักนะคะกินแทนมื้อข้าวได้เลย โดยที่สารอาหารครบถ้วนด้วย
มา ใส่เข้าไป นี่ใส่โอ๊ตเข้าไป
นี่หนูชอบอันนี้แหละ แต่รสชาติดีนะเห็นปะอร่อย
อืม
ช็อกโกแลตแบบคุณภาพดีอะ <laughs> บอกเลยอันนี้เหมาะมากๆกับใครที่ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะและอันสุดท้ายของเรานะคะคือนี่
อืม
อันนี้หนูชอบโดยส่วนตัวมากเพราะว่ามันสนุกที่ได้ทำด้วยซึ่งหนูก็ไม่กินเหมือนกันนะแต่อันนี้มันไม่มีคาเฟอีนก็เลยกินได้
มันเป็นไง
ฮะ
ก็เทในนี้เหมือนเดิม
ไม่ใช่ daddy ไม่ใช่ daddy ไม่เคยกินแบบของเกาหลีหรอเราต้องเทให้ถึงตรงนี้เห็นไหม
อ๋อเอาน้ำเทน้ำเข้าไป
เขาจะมีขีดตรงนี้นะคะเราก็แค่เทน้ำให้ถึงตรงขีดที่เขาวางไว้เลยวิธีทำแล้วเราก็เชคแล้วก็ดื่มได้เลยแล้วอันนี้นะข้อดีคือมีโปรตีน17กรัมด้วยก็คือมีประโยชน์ด้วยเพราะโปรตีนอย่างที่รู้นะคะคือ
อ๋อ เออ
สิ่งที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอหรือส่วนที่พังอะไรอย่างเงี้ย alright เอวาไม่ชอบน้ำเยอะมากนะคะ เอวาชอบอ่ะมันเท่จริงๆอ่ะหนูยังไม่เห็นคนไทยทำนะแต่ว่าหนูรู้ว่าอันเนี้ยหนูเคยกินครั้งแรกคือที่เกาหลีนะคะตอนนั้นไปเกาหลีกับครอบครัวแล้วเกาหลีเขาฮิตกินแบบนี้มากนะเขาจะกินแทนมื้อข้าวเลยแต่หนูว่าอันนี้เหมือนเป็นกินเล่นมากกว่าแต่ที่มีโปรตีน
อันนี้คือรสชาติช็อกโกแลตเฮเซลนัทบราวนี่
ว้าวน่ากินมากเลยนี่ทุกคนดูดีดูดีมากอะและแคลอรี่นะคะเพียงแค่100แคลต่อซองเท่านั้นแล้วไขมัน0กรัมอันนี้หนูชอบมากเพราะแบบบางทีเราเดินทางอย่างเงี้ยอย่างที่บอกทุกอันในนี้คือสามารถพกพาไปได้หมดเลยมันง่ายมากเอวาจะชิมรสนี้นะคะ Taiwanese milk tea
อร่อย อร่อย
เฮ้ยอร่อยอะ อร่อยอะ
อืม
เพราะว่าหนูชอบกินชานะคะหนูชอบกินชา
เออ
เรียบร้อยไปแล้วนะคะกับคลิป เอวา mymatenate รีวิวผลิตภัณฑ์จาก YouTuber ในประเทศไทยนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Sunflowava mymatenate และทุกช่องที่ เรารีวิวในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจอะไรก็สามารถติดต่อได้เลยตาม description
อย่าลืมสั่ง pre-order Neva Cream ด้วย Neva by Ava
แล้วอย่าลืมนะ อันนี้ไม่อยากจะบอกแต่บอกแล้วกัน My Snack จะได้เข้า 7-Eleven เร็วๆนี้
เราพูดไปแล้วพูดไปแล้วหนูขายของตัวเองมากกว่า Neva by Ava นี่แหละนะครับ
<laughs> เนวา by เอวา My Snack by My Mate Nate
แล้วก็ทุกอันเลย
แล้วก็ทุกอันเลยนะคะ ฝากทุกคนด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า I love you big much ช่วงเอวาแชร์ทอมปิ้งปิ้งปิ้ง แสงสว่างบนท้องฟ้าเกิดจากดวงอาทิตย์ แสงสว่างจากชีวิตเกิดจากการปล่อยวาง I love you big much จุ๊บจุ๊บ